คันนี้หล่อๆเรียบๆนะครับ ถูกใจสายตีแน่นอนครับผม ออปชั่นเน้นๆเลย ล้นๆเลยครับผม ใหม่ทั้งหมดนะครับ ใหม่ทั้งหมด แอร์หลังบัสเหมือนเดิม คันนี้รถมือเดียวเหมือนกันครับ ม่านฟิล์มใหม่ทุกคันนะครับที่นี่ ติดใหม่ทุกคัน คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ดีเซล สามพัน เกียร์ธรรมดา ปี หนึ่งหก นะครับ รถสีเดิมๆเลยครับ เบลออโต้นะครับ เบาะเก้าที่นั่ง คันไหนถูกใจเข้ามาดูเลยครับคันนี้ หล่อๆเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน ชัดๆนะครับ รถที่นี่ไม่มีโทรมครับผม เนียนๆ ปีหนึ่งหกนะครับ คันนี้จำทะเบียนไว้ด้วยนะครับ